ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม หลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้า คุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต ด้วยคนดีโมเดล ประเภทการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านวังสายทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านวังสายทอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ เว็บไซต์ วังสายทอง แอท จีเมล ดอท คอม ครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ความเป็นมาของหลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้าคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต ด้วยคนดีโมเดล โรงเรียนบ้านวังสายทอง เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนสุจริต ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนบ้านวังสายทอง ได้มีการดำเนินกิจกรรมตามรูปแบบโรงเรียนสุจริตมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และจากการประเมินโครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านวังสายทอง พบว่านักเรียนขาดคุณลักษณะสุจริต ซึ่งไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด จากปัญหาดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ในระดับสถานศึกษาและระดับชาติ ทางโรงเรียนบ้านวังสายทองได้ตระหนักถึงความจำเป็นดังกล่าว จึงจัดประชุมฝ่ายต่างๆ ได้แก่คณะครู ผู้ปกครองและสภานักเรียน เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับต่างๆ จะปลูกฝังค่านิยมที่ดี ความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะตามคุณลักษณะสุจริตห้าประการ ด้วยนวัตกรรม หลักสูตรเพาะพันธุ์ ต้นกล้าคุณลักษณะห้าประการ ของโรงเรียนสุจริต ด้วยคนดีโมเดล วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะห้าประการ ของโรงเรียนสุจริต หนึ่งจุดหนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด หนึ่งจุดสอง มีวินัย หนึ่งจุดสาม ซื่อสัตย์สุจริต หนึ่งจุดสี่ อยู่อย่างพอเพียง หนึ่งจุดห้า มีจิตสาธารณะ กระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม สาระสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้าคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยคนดีโมเดล K Knowledge ก้าวไกลด้วยความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดคู่คุณธรรม O Operation ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีระบบเพื่อดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้คู่คุณธรรมอย่างเป็นระบบ N Network ร่วมมือกันกับบ้านวัดโรงเรียนเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน D Design ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ E Environment จัดบรรยากาศการเรียนรู้อาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์ สิ่งแวดล้อมเพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ E
Evaluate.
ประเมินผลรวมของงาน โดยเทียบเคียงกับเป้าหมายที่กำหนด หลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้าคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยคนดีโมเดลมีการออกแบบกิจกรรมจำนวน สิบเอ็ด กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมประจำวัน การเข้าแถวเคารพธงชาติ การทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบ การแจ้งของสูญหายประจำวัน บันทึกความดี การออมทรัพย์ กิจกรรมจิตอาสาประจำโรงเรียน กิจกรรมพี่สอนน้อง สอง กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมอาสาทำดีเพื่อถวายพ่อหลวงและแม่หลวง สาม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สี่ กิจกรรมบรรยายธรรม ห้า กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง การทำน้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักสวนครัว หก กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ เจ็ด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี แปด กิจกรรมพานักเรียน เก้า กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ สิบ กิจกรรมอบรม ปปช สพทน้อย สิบเอ็ด กิจกรรม Big Cleaning Day การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรม หลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้า คุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยคนดีโมเดล ทำให้โรงเรียนบ้านวังสายทองประสบความสำเร็จ ในประเด็นต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะสุจริตเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับสถานศึกษาเพิ่มขึ้นร้อยละสาม สาม ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตระดับประถมเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดหกหก สูงกว่าระดับประเทศ สี่ ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตระดับมัธยมตอนต้นเพิ่มขึ้นร้อยละสี่ สูงกว่าระดับประเทศ ห้า นักเรียนได้รับรางวัลอันดับที่สอง เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท การประกวดครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน จากศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนใต้ และเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หก ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จุดเด่น มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะแบบบูรณาการ เป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้คู่คุณธรรม สอง เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน สาม เป็นนวัตกรรมใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ควบคุม ตรวจสอบคุณภาพ สี่ เป็นนวัตกรรมที่สร้างอาชีพผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต หลักสูตรเพาะพันธุ์ต้นกล้าคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตด้วยคนดีโมเดล มีความแตกต่างกับนวัตกรรมอื่นๆ ดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมคนดีโมเดล มีกิจกรรมที่หลากหลาย มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณลักษณะสุจริต ห้า ประการ สอง นวัตกรรมคนดีโมเดล เป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนแบบบูรณาการ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต รู้จักปรับตัวเพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลง สาม นวัตกรรมคนดีโมเดล เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้กับนักเรียนได้ทุกระดับชั้น